อันนี้ก็บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่หอประทับปู่ชีปะขาวแม่หอมหวนเนาะครับ มื้อนี้เข้าไว้กะ ได้มาแต่เช้า มาแต่เช้าเริ่มมารอคิว <laughs> อันนี้ก็เป็นเสี่ยจวนที่ผู้เพิ่นโชคดีนะครับมื้อนี้เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภเฮาอหย่างเพิ่นแนวทางของเพิ่นโอ้เมื่อกี้นี่งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นได้หลายเลยครับฟันแม่นแท้ๆมื้อนี้ตามอีกครับตามอีก ตามเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยว ก่อน หวยสิออกคอยสิตามอีกเทื่อนึงมื้อนี้เพิ่นมานั่นซื่อครับแต่ว่าเพิ่นสิฝันต่องวดอะที่เบิ่งทรงเพิ่นนี่ เพราะว่าเพิ่นเคยฝันต่องวดตลอดเลยครับเสี่ยฝันต่องวดแล้วก็แม่นตลอดแม่นตลอด บัดนี้ฝันว่าเลขออกบัดนี้โอ้ยเว้ามากขนลุก
ไอ้โทษครับกินแล้วมาเห็นมา
ฝันว่าเลขออกงวดที่แล้วออกอีหลีอะครับ แต่ว่า ออกบนครับเนาะออกบนออกบน คักเลยครับ ออกบนคักๆเลย เป๊ะๆเลย พอไว้กันนำตารางเพิ่นครับบ่ได้นำบนเอารอติดตามเนาะครับเนาะ รอติดตามไปเรื่อยนะครับเนาะ รอติดตามไปเรื่อยครับว่าเพิ่นสิ
วิดีโอ
เอาไปเบิ่งเครื่องบวงสรวงเพิ่นเฮ็ดเครื่องบวงสรวงเพิ่นเนาะครับเนาะ
เวียดเอาแถวได้ตอนนี้
หลอด
พอแล้ว
เนี่ย285 บาท
โอ้คือสิได้เลขไว้แท้เนาะบัดเนาะ
เห็นไหมท่าน
นั่นโอ้เห็นแล้วบาดนี่เอ้าบาดนี่
285เด้อหวยเอา
เออนะ นั่นโอ้ ครับ
ปูเด้อแตงขัน
285ว่าซั่น นั่นน่ะโอ้
ไปตั้ง
งามสีไม่ผ่านเลี่ยงกันหลายๆเลยเพียบ
หุ่น
โอ้เราเข้ามา
จัดจัดจัด
ท่านไหนมา
จัดงามจัด
รางวัล นี่ สวยอะไรฮะสวยงาม มาแล้วกุ้งหอยปูปลา
ฟันแม่นเสียจนฟันแม่นจนได้ขึ้นชื่อแล้วครับ <laughs>
มีธูปเสียงทาย
โอ้มีธูปเสี่ยงทายพร้อมบัดนี้ครับ
ให้พี่น้อง FC
โอ้ครับ
เออ
เอาโซ่โซ่โซ่ครับ
แล้วแต่เสีย เฉพาะฝันกับแม่นเหรอเสีย
เจ้าพอฟัน
เออเอาเรื่องฝันเป็นยังไง
เสียชอบแบบ สด
เออถ้าเสี่ยงทายไปแล้วมันสิสับสน
ครับ
ผมว่าอยากให้เสี่ยงทายแล้วมันของมันฝันแม่นเนาะ
แม่นแม่นครับ
อาจารย์ให้แล้ว อยากให้ FC เพิ่น ซื้อหน่อยตัว จวดโลดจังซี่
แม่นแม่นแท้แม่นแท้
เห็นว่าบอกว่าโบสถ์ก็โบสถ์70น่ะเนาะ
เออโอ้ยคักเลยมันเป๊ะเป๊ะเลยโอ้ย มันจะเป็นคักหลาย
บอกว่าโบสถ์ก็โบสถ์นะ
นี่ครับ
ท่านผู้ชมกำลังเตรียม
กำลังเตรียมพอว่าก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไว้นะครับเด้อ
เดี๋ยวว่าจุดดอก
กดไลค์กดแชร์ไปตามพอไว้หลายๆอืมอืมอืม
ว่าจุดเดียวว่าจะสับสนนะฮะ มันจะเป็นหลายตัวดิ
อืมเออ
บ่ก็เฮ็ดซื่อๆนั่นล่ะ
อืม เออ
เออ
อืม อืมอืม อืม อืม
เออ
แต่ว่าตัวดีได้แล้วได้แล้ว
นี่ เอาร่วม
อืม
นี่จุดให้เพื่อนเบิ่งนะ
อ่าอ่า
เออแล้วว่าจะจุดให้เบิ่ง
อ่า ล่อการไอ้แก้บนเรียบร้อยได้เสี่ยจวนสิเปิดเผยครับเนาะอืม
ที่เนี่ย
เอา
ฝันได้คักแน่
อืม
บ่มีกลับจักเม็ด
บ่มี
บน
บนเป็น
กลับจัง
คือเป็นบน
บน
บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับแต่ว่า
ศูนย์โลครับผม
เออ
เราซื้อเจอเข้าไปจักบาท
มันออกสูตรเจ็บอะไรซ้ำ
ใจเดียวเลย
อะไรจักบาทแล้ว
เออเออบ่ได้จักว่าแล้วเนี่ย
คนซื้อเนาะ
โอ้
ใจ
รัก
ฝัน
เดียวเลย
เดียวใจเดียว
เฮ็ดจังได๋ว่าฝันว่าออกซื้อ70บ่ถูกแล้วว่าซั่นโอ้ยเฮ็ดได้ไปออกอยู่เด้มันโอ้ย
เออเออ ฝันว่าเพื่อนมันห้องบอกอยู่ข้างบ้านบ่
อืม เออ
เอาอันเลขออกแล้วว่าท่าน
อืม
01 ยัง
ธูปมีแล้วค่ะ
อืม
ยังไม่ได้จุด
เดี๋ยวกระถางมาจุดอยู่
อืม
เดี๋ยวเสียจวนจะ
อืม
ว่าเลขออกแล้วว่า01กับเลขล่างว่าท่าน
เออ
โอ้ซื้อตั้ง01กับ09 ถึงแล้วตัวดอก
เออ เออ
เลขบนล่ะว่าท่าน078ว่าท่าน
อืม
ว่าหาว่ากูซื้อได้70บนมาว่า
เออเออ
ในความฝันไม่เป็น แม่นี่ได้นะปัน
โอ้
แม่นแม่นแม่น
ย
เนาะ
แม่นแท้อืม
หาใส่ได้เนาะครับ
ผู้ว่าปึกแล้วเราเลยให้เป็นตัวซะ
เออเออ
เออ
โตโคโลโล
ตัวเป็นน้ำมันจะ01หลายก็70บาท
เออ
แต่ว่าเจะของถือตัวนั้นก็น้ำเอาเนาะ
เออ
แยกบนแยกล่างเลย
เออเอออืม
คืนล่างโอ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
อันนี้แม่หอมกำลังสิ
อืม
จุดธูปไอ้
อืม
อธิษฐาน
อธิษฐานนะครับเด้ออันนี้สิบเชียงไทยอ่ะเอาเบิ่งแนวทางไปนำกัน แต่ว่าเน้นๆของเสี่ยจวน
เออ
งวดนี้
อืม
ออกเนียนๆเลย
เออเออดอกเน้นๆเลย
นี่เนาะ ไอ้เพิ่นเอาไปด้วยน้ำกันเด้อ วันนี้วันสิมาวันที่16 เหรอ
ครับผม 16
วันที่ 16เม
16 อืม
16
ษา
16
เมษา
16 มี
เมษา
ต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยเสีย
เออตอนสงกรานต์เออ
ปีใหม่ไทย
เออจวดจวดให้มันถึงเลข3ตัวเนาะว่าเนี่ย
นะครับสามตัว
<laughs> งบ
เออ
ให้มันได้3ตัวเด้อ FC ผู้ใดเบิ่งให้ร่ำให้ด้วย
โอ้บาดนี้ มีครบทุกอย่าง
ให้ถึงเลขคือผมเด้อ
เออ
ให้ถึงคือกัน
งบน้อยไม่ควรพลาด
แม่น
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เออจัด
เออ
ครับผม
ให้แบบนี้สิแยกบนแยกล่างให้ดอกบานนี่
เออ
เออ
ครับผม
เออ
เออเพิ่นได้คักๆลองเบิ่ง
อืม
จังซี่นะ
เออ
ครับผม คนละ ที่เข้ามาติดตามก็รอไปเหมือนกันนะครับเด้อสำหรับ FC ของเสี่ยจวนครับผม
อืม
เออเพิ่น
ออกตกเหนือใต้ อยู่เมืองนอกเมืองหน้ากะ
เออเบื้องหลังเบื้องหน้าอยู่
อยู่ทางไกลครับอยู่
เห็นทุกคนเนาะครับเนาะ
ทาง
แม่น
เออ
อ่า
ผู้ใดเห็นก็เห็นคลิปนี้ก็เฮงๆรวยๆ
ครับอืมให้รวยกันทุกคนทุกคนครับ
เออให้รวยทุกคนเลยรวยแล้วรวยอีกจริงๆนะ
ครับผม
แต่มันถือคักๆลองเบิ่งเอาเลขสามตัวมาดิจัด สิจัดให้สามตัวเลย
โอ้อ้าว
ครับผม อ่า
เห็นบ่ครับ
ฝันแล้วล่ะมีแนวโน้มแล้วว่าจะถูก
นานเห็นบ่ครับต่องวดแล้วต่องวดแล้วครับ
อ้าว
เสียฟัน
ฝัน
ต่องวดแล้ว
แล้วเหรอคะ
แล้ว
อ่า
ฝันแล้วแต่ว่า
อ่า
ให้มันอีกจัก
เออ
วันที่10ซะ
อืม
เออเออเออ
วันที่10ซะเนาะ
อืมครับครับ
ครับผมให้
เออ
ที่บอกให้มันชั่วก่อน
ย่ำ ให้ย่ำก่อนที่
เออ
ให้มันชั่วก่อน
ให้ แน่นอนก่อนเนาะ
ผมก็ว่าได้เอาของผมดอกแต่ว่าอยู่เพราะซื้อความกันนั่นละ
บ่แน่หรอกเสีย
เออซื้อพร้อม
หลังจาก
ครับผม
กันอืม
แก้บนแล้ว
ว่ามันสิลากเอาผู้เดียวดอกว่าอำดอก
เออเสียอยู่ครับเพราะว่าแบ่งปันอยู่เสียแบ่ง
เมื่อเสียอยู่
ผมว่าเขาจะให้เขาต้อง
ปันอยู่
เพิ่นบ่เคยเป็นนั่นนะครับ
ให้อยู่แล้วจังซี่นะครับ
หลังจากแก้บนห้ามี
เพิ่นให้มาตลอดเลยครับเสี่ยจวนนี่ครับให้มาตลอดเลย
ฝันอีกดีๆแล้วเสีย
แม่นครับปันอีกเด้ครับเพิ่นเนาะไอ้เพิ่
อืมอืม อืม เออ
ค่ะมื้อ
น
เออ
นี้คือมาแก้บนเนาะค่ะเสีย
แม่น
อืมอ่า
ค่ะท่านผู้ชม
วันนี้ก็ได้อยู่ได้หลายเติบอยู่
อืม เออ
เพราะว่า
อืม
มันทั้งศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเขาว่าจะมีศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเ
เออ
ครับผม
พราะว่าผมมักศูนย์แม่นบ่แล้วนี่
เออเออแม่น
แต่ทั้งบนทั้งล่างเลย
เออเออ
แล้วก็มาถือ70
อืม
อืม
50บ่ถือครับ 50
อืมเออ
อืม
70เตรียมมาได้พักพวกหลายๆครับ
โอ
เออ้
ยผู้ติดตามเนาะ
คนไปหาผมตอนนั้นบ่ายโมงคนไปเรียนที่น้ำผมบอกว่า
เออ
ครับผม
70ตัวเดียว
โอ
อืม้
โคโล
บ้านผู้
อืม
น้องสายบ้านเฮานี่
อืม
ค่ะ
ครับผม
เขาโทรไปซื้อผมบอกว่าซื้อได้70แต่บนเลยบอกคนว่าเสียคนเอาล่างน้ำ
เออ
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 เพิ่นหมด720ถูก 30,000 บาท
โอ
เออ้
ครับโอ้
30 ตัวคูณ 30ตัว
โอ้โอ้ เออ
ครับผมโอ
บนล่าง
โอ้ย
้ย
มันจะเป็นโชคดีหลายครับ
ถือหลายคนหลายๆนะผมได้เป็นแสน
เออเออเออ
อืม
อืม
หลายอยู่
ครับ
คุณละแสนหลายๆได้หลายอีหลีเมื่อได้หลายอีหลีครับ
อืม ในหลายอีหลี
งานดูเพราะว่าเสีย
FC
ตรง
ว่า
นะครับในหลายเลย
เลยนะครับ
แต่ไม่ยังไม่มีเงินจ่ายอยู่
เออตรงๆเลยล่ะ
อืม
เขาก็จัดหนักโพดเนาะ
อีแจกอีหลีล่ะเจ๊จะเมื่อเจ๊
แม่น นะ
เออ
เขาก็จัดหนักจะกินเฮางวดก่อนเนาะ
เออ
บอกแล้วจะเฮ็ดเฮาเนาะให้ถือทุกงวดก็จะขายอยู่เด้
แล้ว เออนะ เห็นไหมครับเออ
เดี๋ยวมันเอาขึ้นหนักจังซี่แหละ
เออ เออ
ล่ะ
เออ
อยากให้ FC เขาถือบ่เนาะหรือ
เออ
FC เนาะ
เออ FC เสียดายนะครับ
ผู้ใดมีโชคนะครับเสียจดกับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป
เพิ่ง อืม เขามาเนี่ยโอ้ยเสียดายเสียดายว่าซั่นว่าเสียดายหลายว่าซั่นว่า
ผู้ใดรอเสียจดก็บอกว่ารอพิมพ์รอเข้ามา
อืมมา อืมมาเห็นคลิปมันเลขออกแล้วว่าซั่นโอ้ยว่าซั่นว่าโอ้ยนั่นล่ะว่าซั่นดอกบ่ติดตามแต่แรกว่าซั่นดอก
พิมพ์รอ
อืม
อ่ะพี่ก็ควรมีเด้เอามาหมดเลยเด้
อืม
ซื้อเตรียมหมดครบหมด เอาไว้รอกันรอได้ก่อนเด้อได้อยู่ดอกให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่
อ่ารอ รอได้อยู่ครับเดี๋ยววันที่10วันที่10เสี่ยจวนบอกแล้วครับ
ให้อยู่
มันให้อยู่ครับให้อยู่วันที่10นะครับเด้อ
อ้าวกินเด้
อืม
อ เด้อรอดเดี๋ยวมากินแล้วกัน
อืม
มากินแล้วเลี้ยงไว้อะไรละ
มันฤาษี
แล้วไม่ได้สีทุกอย่างเงี้ยแต่เขามาเอาแต่เขามาให้
ผ่านไปผ่านมา
เรามาหาเฮงสักเกียบของพระสบายเฮงๆด้วย
เออ
ครับ
สุดยอดล้นพ้นหลายๆเนาะ
เออ
สาธุสาธุสาธุ
เพิ่น
เออ
รับรวยๆเป็นช่องใหญ่ๆ
ครับ ครับอืม
อาศัยบารมีเสียความล้า
อืมอาศัยบารมีของได้อยู่
ได้อยู่ดอกได้อยู่
คนที่มีเขามาติดตามกัน
ได้อยู่เสี่ยบอกว่าได้อยู่นะครับเด้อ อืม
ก็ยังว่าผมจะให้ได้อยู่แล้วยังเนาะ
ครับผม <laughs> ได้ทุกคนเนาะครับเนาะ
ได้ทุกคนได้ทุกคน
เสียเพิ่นบ่ปิดบ่บังครับผมเพิ่นให้หมดเพิ่น
อืม
บ่แพงครับ
เปิดเผยทุกอย่างครับผมเนาะ
แล้วก็ FC ไม่ต้องส่งอะไรมาให้ผมเพราะว่า
เออ
เออ
มันกินกับผมได้ก๋วยเตี๋ยวกินตำบักหุ่งเนี่ยสิแม่
เออโอ้ เออ อันนี้เสี่ยจวนเพิ่นมักเด้อครับเด้อมักลาวๆบ้านเฮาครับเพิ่นบ่มักไทยเด้ครับ
เออแม่นละ เออ แม่น
คนอีสานบ้านเฮามักแบบเดียวกันครับ
แต่ไทยขี้แกนนี่ล่ะ
<laughs>
เออว่าไม่เอานี่ล่ะ
เออ เออครับ
เออกินง่ายๆเขาก็ได้ครับ นี่ยังก็กินง่ายๆเออกินกับหมูยอกันแล้วดอก
อืม
กับส้มหมูแล้วก็แล้วจังซี่นะครับ
อืม
บ่ยากบ่ยาก
ครับผมตามนั้นนะครับเนาะครับ
เป็นจังได๋ก็ได้งวดนี้จังได๋ก็ได้เพราะว่ามันสิได้อยู่แล้ววัดดีอยู่
ครับ อืม เออ
โอ้ฝันดีอยู่
ฝันดีนะครับฝันดี
เอาจะขาได้เสียไอ FC ไปนอนฟันไปทาได้
อืม
บ่ว่าล่ะ
นี่
เออ
เดี๋ยวเพิ่นลาเก็บก้อนกันอีกไล่
เออ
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 เออต้องให้มัน
เออเออ
ลอตเตอรี่บ่ได้ว่างอยู่เด้
เออให้มันได้นำกัน
โอ้ลอตเตอรี่
เออได้นำกัน
เออ
ยังไม่ได้มาเลยไม่ได้ว่าง
เออ
ให้ได้นำกันครับ
แข็ง
เออเออ
อ่า
อืม
ให้
รอนะครับเนาะ
เอารอติดตามค่ะห้ามพลาด
รอให้ลอตเตอรี่ออกก่อนครับลอตเตอรี่บ่ทันได้มาอยู่ครับอืม
ติดตาม เออ
อืมจะช่วยอยู่แล้วได้อยู่แล้ว
อืม ในแล้ว
สามตัวโคโล
เออมา
เอา
ได้เด้อ
อยู่แล้วล่ะงวดนี้จะได้ก็ได้
สามตัวโคโลได้เด้องวด
เออ อืมสาม
สามโตจัดบนจัดล่าง
นี้เถอะ ครับ
เออนั่น
เลย
ครับผม
เห็นบ่ครับจัดบนจัดล่างได้ครับงวดนี้ได้ครับนะ
เออจัดบนจัดล่างเลยให้มันได้นำกันเนาะ
อืม เออครับ
อืม
เลยรอเสียจอยกับกดไลค์กดแชร์
อืม
เออพุทธเศร้า 30มันก็ได้อยู่ดอก
พิมพ์คำว่ารอเข้ามา
ครับผม
เออ
อืม
ข้ามาข้า
เออ
มันก็ได้หลายอยู่
ผู้เศร้าผู้เศร้าเนาะ
เออเออ
ผมเอาบนทั้งล่างเนาะอันวิ่งศูนย์เนาะ
อืม
ครับอืม
ครับผม โอ้มักจะสั่นแล้วเนาะเสือเนาะ
อืมผมเอาทั้งสี่แหละเพราะว่า ผมบ่เคยขอถือคุ้งวัดเราให้ถือนักๆอย่างสินะครับ
อื ม
ถือให้มันได้เงินโลดจังซี่
อืม
นั่นนครไปเอาทั่วทีมทั่วเดียนเขียนมาเป็นร้อยตัวมันสิได้กำไรเท่าใดเนาะ แม่นว่า
<chuckles>
เออ
เราบ่มีความมั่นใจ
ครับอืม
เขียนตัวเลขสิว่าก็ยังซื้อมาแล้วอยู่ติ
ให้เขียนอีกเอาอีกอยู่บ่ได้
<laughs>
ซื้อมาแล้วยังมานั่งอีบ้านอ๋อกูลืมแล้วอีกกูยังเอาอีกอยู่มันบ่ได้กำไรตัวจัง
เอาอีก
เออ
แม่น
เออ
เออ
ว่ามันว่าหนึ่งก็บ่ปานหางวาวพุ่นว่าติ <chuckles>
เออ FC ซื้อก็ต้องมีความมั่นใจเจ้าของ
ครับอืม
ครับ
เออซื้อปังอย่างเดียวเลยผมคือเป็นจังซี่ผมนำตัวเดียวเลย
เออ เออ อืม
แต่ไปซื้อยาจ้างก็บ่ได้
เออ
เออต้องเชื่อมั่นตัวเองคือผมนี่เชื่อมั่นตัวเอง
อืม ครับ
ผมเนี่ยเรียกผู้อื่นเนี่ยผมก็เอาไว้หน่อยๆแล้วเรียกผมเนี่ยผมจัดหนัก
เออ
จังซี่นะครับ
อืมฝันเอาคักๆแน่ๆ
เออ
แม่ผมฝันคัก
เจ้
อืม
ๆคือเป็นแต่สร้างหัวนอเอาออกก็คือออกหัวโอเค
เออ เออมันตรงคักตรงแน่เนาะโอ้ยบนก็ว่าบนล่างก็ว่าล่าง
แล้วมันออก 870
เนาะ
จะเฮ็ดจังไดจะเอาเงินไว้ใส่บ่
อืม <laughs> บ่เอิ้นดอกเสียเดี๋ยวสิไปขอนำ <laughs>
ก็ยังว่า แต่ว่าออก870 เนาะ
เออเออ
ครับ
ผมซื้อ078กับ870เท่านั้นเลยเห็นว่า
เออ
อืมครับผม
เออ
ผมรู้ว่าตัวละ 6,000 6,000คูณ6,000มันสิเป็นเท่าไหร่
โอ้ย เออเออเป็นสิเป็นเงินเท่าไหร่6,000คูณ6,000
โอ้
เออเลขสามตัวเนาะ
โอ้ เออ
เป็นตาญาตินะมันถือว่า
ว้ายอืม
เออ
ขนลุกแล้ว <laughs>
เออ เออไล่เอาได้อพี่น้องได้อ
เออเออ
เออเบิ่งคักๆเออ
ไล่เอาครับผม
อืม
น้องกว่าหน้านี่กว่าสิว่าได้คิด
อืม เออนะ
ครับผม
ว่าได้อยู่ดอก
อืมอืม
อยากให้ได้นำกัน
ครับ
ผมบ่เคยปิดเคยบัง
อืมแม่นครับ
เออผมอยากซื้อเพราะว่า อยากให้ FC มีดวงมีวาสนานำกันครับผมจังซี่นะครับ
ครับผม
ผมน่ะซื้อหลายได้เพราะว่าผมมีทุนจังซี่นะครับ
แม่นครับแม่นครับ
ผมมีทุนอยู่แล้วอย่างซี่นะครับ
อืม
เออ ก็ได้ใส่ได้สอยอยู่จังซี่นะ
ครับ
ก็ติดตามกัน
รอติดตามไป
เออก็จะ
ติดตามไปเรื่อยตามเลย
วันที่ 10
วันที่10ครับวันที่10 เสี่ยจวนบอกครับ
วันที่ 10
พอกันอีกที่นึงสำหรับ
ติดตามที่หนึ่ง
แนวทางของเสี่ยจวนเนาะ
นะครับเด้อติดตามพ่อไว้ไว้พ่อไว้ที่ ติดตามเสี่ยจวนให้บ่พลาดครับวันที่ 10นี่ครับ
ลองเบิ่งวันที่ 10 เนาะ
ครับผม
วันที่10ก็ให้ไปนอนคิดเบิ่งอีกจัก 3-4มื้อแล้วก็นำเลยจังซี่นะ
อืม
<laughs> พิจารณาเจ้
เออ
พิจารณาเอาคักๆเลยจังซี่
เออ
เออ
นะครับ
เล่นสงกรานต์ ม่วนๆแล้วก็
เออ
ได้เฮรถเนาะ
ในสงกรานต์เหมือนเงินละเด้ผมมาซื้อเลยเอาเงินสด
เออ
<laughs>
เออเรียนนุกนั้นละเนาะ
เออ
เออดุนะ
เออครับ
เออนุกนั้นหลายเราเงินเหมือนได้กินเราเหมือน
เออ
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 วันนี้ก็ว่าเอาเงินคืนนะผมนี่ได้ครับ
เอ
เออ
ได้แน่นอนจัดให้
อ
เออ
สามตัวตรงวันนี้ได้
ชัวร์
ได้
แน่นอน
ชัวร์ครับ
แน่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 เห็นบ่
คิดว่าได้ครับ
นะครับเนาะ
คิดว่าได้เนาะครับเด้อ
เขาว่าแล้ว เพราะว่า ช่วงเมษาเนี่ย
ครับ
ผมจะถูกทุกปีเลย
โอ
นั่นนั่นเออเอออืม
ถูกเยอะทุกปี้เลยครับ
มีสัญญาณ
อืม
เมน
มีสัญญาณ
ที่ดีเลยเตี้ย
ผมได้แจกพี่แจกน้องแต่ว่าหลายช่วงเม
อืม
อืม
ษาทุกปีนะครับ
เอออืม
อืมอืม
ผมถืออีหลีตะกี้ก็ บ่ได้มี YouTube ก็ถือทุกปีครับได้
ครับครับอืม
ครับผม
มาให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลาน
โอ้มีโชคตลอดเนาะ
อืม
เมนมันจะถือหลาย
ครับ
งวดนี้ก็คือว่าจะถือหลายอยู่เห็นว่าเริ่มต้นมันก็ยังถือแล้ววันที่1
อืม อืมแม่นแล้ว
ส่วนวันที่ 16จะเอาเขาได้บาท
เออ
เออได้ยี่แล้วล่ะ
เออ ครับอืม
ครับผม
อืม
เอาซะละเนาะ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราไม่รวยเด้อ
ครับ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 
คุณในว่าคลิปนี้เฮงๆรวยๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สาธุค่ะ ถูกค่ะ
สำหรับ มื้อนี้เนาะ แนวทางครับผม
เอามื้อนี้เป็นแนวทางซื้อได้อครับเด้อ
เพิ่นว่าจุดธูปไว้เด้อเอาธูป
อันนี้มื้อนี้เอาเลขถูกไปก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าอันเลขถูกไปก่อนเบิ่งไปก่อนท่าน
ก่อนอื่นเนาะ ก่อน เพื่อไปวิเคราะห์เบิ่ง ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเสี่ยงนะครับเด้อ
นี่ โอ้คันแม่นงวดที่แล้วนี่คักเด้ครับนี่
อืม
งวดที่แล้วนี่คักเด้นี่ มึงดูครับงวดที่แล้วนี่คักเลย
ครับเนาะ
มันผัดมาไอ้จุดธูปผัดมาเป็นงวดนี้บัดนี้ เห็นบ่ครับเดี๋ยว เบิ่งเลยครับเบิ่งเลย เดี๋ยวให้ เบิ่งบันพันนี่เบิดเหลือตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายนี่มัน4แน่ๆล่ะครับ4แน่ๆล่ะเอา 4แน่ๆนะครับเนาะ4แน่ๆ ตัวสุดท้าย
ตัวมันนั่งพี่นะ
4แน่ๆครับ4แน่อันนี้อยู่ สำนักแม่หำหวนนะครับเด้อ
แก้บนเสี่ยจวนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภก็
เออ
เอาละครับเห็นชัดเจนแล้ว504ครับ504เห็นชัดเจนแล้วเห็นชัดเจนแล้ว แน่นอนครับแน่นอน
อาหารข้าวหวาน
รุ่นไปพร้อมกัน ได้แล้วครับได้ละ504เนาะเอา
เครื่องดื่ม จัดชุดใหญ่ไฟกับพริบค่ะสำหรับเสี่ยจวนเนาะค่ะเนาะ
เอา
แต่ที่แน่ๆนี่สี่ชุดค่ะหัวหมูสี่ไก่สี่เนาะ แอดมินกระซิบมาสงสัยสิมาเลขสี่
อืม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช้
ได้แล้วครับ
ในการรับชมรับฟัง
อันนี้เป็นอันเลขถูกมื้อนี้นะครับเด้อบ่วันเสี่ยจวนมันบอกวันที่10ติดตามบ่ไว้นะครับเด้อวันที่10วันที่10นี่สิมาหาเสี่ยจวนทีหนึงเสี่ยจวนนัดแล้วครับวันที่10เด้อครับเด้อ ติดตามไว้ไปเรื่อยผู้ใดเบิ่งผู้ใดนั่นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ